เชื้อโรคร้ายที่ตกมาพร้อมยานอาวกาศมันรับรู้ถึงความเลวร้ายของมนุษย์เลยอยากเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้โดยการจัดการมนุษย์ให้ดีขึ้นสวัสดีครับท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fb movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า the a n a t i o n บุกเพาะพันุ์มรรตอยูหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ like, Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ a c e b o o k และอ n s t a g r กรมไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่การ ขอองงยวากาชิ้นส่วนของยานกระจัดก,กระจายไปทั่วบริเวณนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเหตุใดมันถึงตกลงมาในการนี้ทักเกอร์ที่ทํางานให้กับประธนนาธิบดีเขาก็ได้ลงพื้นที่ไปสํารวจว่ายานเกิดเหตุขัดข้องอะไรและก็ได้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวคล้ายสปอร์เคลือบอยู่บนตัวยานแต่คําถามคือมันมาจากไหนคําถามนั้นนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถตอบได้และทักเกอร์ที่ไม่ระวังตัวเขาก็ได้รับเซลล์นั้นเข้าสู่ร่างกาย แต่ทักเกอร์ที่ยังไม่รู้ตัวก็ได้กลับบ้านไปเจอกับแครรอภรรยาที่นั่งงอนอยู่เนื่องจากเขาแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยถึงกะน,นั้นทักเกอร์ก็ยุ่งแต่ทํางานพรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปรัฐสภาตั้งแต่9ก้าโมงและค่าคืนนั้นก็มีบางอย่างที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นทําให้ทักเกอร์เริ่มเปลี่ยนไปและการเปลี่ยนไปของทักเกอร์ทําให้ทั้งคู่ต้องแยกกันอยู่และทิ้งให้แครรอรเลี้ยงลูกชายเพลินลำพังซึ่งแครรอก็รับหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงดูออลี่ผู้เป็นลูกชายยเป็นง แต่ทว่าวันหนึ่งทักเกอร์กลับติดตอ่อกลับมาทําให้เธอหว่นใจจะไปก็ไม่ลาจะมาก็ไม่บอกอะไรการสามีคนนี้ช่างคาดเดายากเหลือเกินเขาเปลี่ยนไปมากตั้งแต่วันแรกที่เจอกันและการที่ทักเกอร์โทรมาในครั้งนี้ก็เพราะว่าอยากเจอกับโอลิเวอร์ลูกชายของเขาถึงแม้แครรอจะไม่อนุญาตทักเกอร์ก็อ้างสิทธิทางกฎหมายว่าเขามีสิทธิในการพบเจอลูกแครรอก็ต้องยอมไปแครรอกังวลใจมากในเรื่องนั้นว่าลูกจะเป็นยังไงเมื่อไปอยู่กับอดีตสามีเลยนำ เรื่องนี้มาปรึกษากับเบนคนที่กาลังดูใจกันอยู่ซึ่งเบนก็เป็นผู้ชายที่ดีมากๆเข้าใจเธอเป็นอย่างดีและทุกๆวันเบนจะอาสาไปส่งเธอที่ทํางานและเมื่อแคร์รอมาถึงคลินิกก็ได้เจอกับเวนดี้คนไข้ที่มาปรึกษาปัญหาทางจิตของเธอเวนดี้มาที่นี่เป็นปีแล้วก็ยังไม่มีอาการดีขึ้นเนื่องจากปัญหาของเธอคือหวดาดผวากลัวสามีสามีของเธอเปลี่ยนแปลงไปทุกวันและชอบยัดเยียดให้เวนดี้กินชาบ้าอะไรไม่รู้กินอยู่ทุกวันเวนดี้ไม่ชอบ ใจเลยฟาดแก้วลงแต่สามีกลับนิ่งเฉยไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้สามีของเธอเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนความรู้สึกของเวนดี้บอกอย่างนั้นถึงแม้ภายนอกจะเป็นคนเดิมแต่ภายในเขากลับเปลี่ยนไปและไม่ใช่แค่เวนดี้ที่สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงนั้นเจ้าหมาโอลิฟหมาที่รักของสามีก็แทนไม่เข้าใกล้สามีเลยทั้งทั้งที่ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกันแต่หมาตัวนั้นกลับจําเจ้านายไม่ได้และพุ่งไปกัดผู้เป็นเจ้านายทั้งท้งที่หมาตัวนั้นไม่เคยกัดใครมาก่อนและสามีของเวนดี้ก็แก้ปัญ ด้วยการสังหารชีวิตหมาตัวนั้นและไม่ได้แสดงปฏิกิริยาเสียใจอะไรเลยสามีทําได้แค่อุ้มหมาและทิ้งลงไปในถังขยะอย่างไร้ปราณีเวนดี้กังวลใจมากกับพฤติกรรมของสามีแต่แครอก็ทําได้แค่ให้คําปรึกษาและจ่ายยาให้เธอลดความเครียดไม่เช่นนั้นจิตจะ,ตะเตลิดเปิดเบอไปมากกว่านี้แครรอที่เลี้ยงลูกจนถึงเทศกาลฮาโลวีนก็พาเด็กๆไปขอขนมตามบ้านซึ่งไปกับกลุ่มเพื่อนซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนทุกๆปีแต่ทว่าในวันนั้นเจ้าหมาบ้านคุณทอง กลับเกิดคลุ้มคลั่งและพุ่งกระโจนเข้าใส่เอ็ดดี้แต่เอ็ดดี้เด็กน้อยผู้นี้กลับต่อตัเจ้าหมาที่บ้าคลั่งโดยการบีบหน้าของหมาจนหมาเลื่อนไหลออกมาเอ็ดดี้ไม่ได้หวาดกลัวเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึน้นแถมเขายังใจเย็นรับมือเจ้าหมาตัวนั้นได้อย่างดีสะด้วยแครอลที่ได้พูดคุยกับแม่ของเอ็ดดี้ก็ไม่ได้คิดชะง,งนใจอะไรเพราะคิดว่าการที่เอ็ดดี้ไม่หวาดกลัวคงจะเป็นเพราะไข้หวัดที่ระบาดอยู่ในปัจจุบนันแต่แล้วออลิฟก็ตะโกนดังขึ้นมาเขาเจอบางอย่างในถุงขนมที่ได้รั มามันเป็นเนื้อเยื่อใสๆที่แปลกประหลาดแล้วไม่รู้ว่ามาจากบ้านไหนเพราะว่าขนมที่พวกเขาได้รับมามาจากหลายๆบ้านที่เด็กๆไปขอในค่ำคืนนี้แค่รออยากหาคำตอบกับสิ่งที่พบเจอเลยไปปรึกษาเบนเพราะเบนเป็นคุณหมออาจจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เบนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ที่แน่ๆแค่มองด้วยตาเปล่าก็เห็นว่าเนื้อเยื่อมีการทำงานอยู่ภายในเซลล์มันขยับอย่างช้าๆเบนที่ไม่มีความรู้ด้านเนื้อเยื่อเลยไปปรึกษาดรกาลิโนเพื่อนร่วมงาน และนําสิ่งแปลกประหลาดนี้ไปส่องดูก็พบสิ่งที่น่าสนใจไปอย่างมากถึงแม้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่การทํางานในเซลล์ของมันช่างน่าสนใจมากในวงการแพทย์ยังไม่มีใครพิสูจน์ว่ามันคืออะไรแต่มีคนคุยเรื่องนี้กันเยอะมากในเว็บหมอแลบแนวนิวยอร์กและบอสตันก็มีบันทึกแปลกแลกลิโน <Gal ino S 2> ก็รับปากว่าจะช่วยตรวจสอบให้ถ้ารู้แล้วจะแจ้งไปบอกว่ามันคืออะไรตัดภาพมาที่กระทรวงสาธารณสุขที่ทักเกอร์เป็นรัฐมนตรีดูแลอยู่เขาก็ได้ประกาศข่าวว่ามีเชื้อไวรัสชนิดใหม่แพร่ กระจายไปทั่วรัฐและทางกระทรวงก็สามารถผลิตยาได้แล้วด้วยซึ่งทางกระทรวงก็จะแจกยายานี้ในเมช่ช้าตัดภาพมาที่แครรอวันต่อมาเธอก็มาทํางานตามปกติแต่ในห้องก็มีคนมารอเธอไว้ก่อนแล้วนั่นก็คือสามีของเวนดี้เขามาก็เพื่อรอพบภรรยาแค่รอเอกใจว่าเป็นสามีภรรยากันทําไมไม่พูดคุยกันเองต้องมาดักรอที่นี่ทําไมเลยเธอไปบอกเวนดี้ว่าสามีของคุณรอคุณอยู่ที่ห้องแล้วเวนดี้ที่ทราบข่าวทีแรกจะขึ้นมาชั้นบนก็กลบ วิ่งหนีเพื่อเก็บข้าวของที่บ้านเพราะว่าไม่อยากจะเจอสามีอีกต่อไปแครรอรู้สึกชงนใจกับปัญหาก,กับครอบครัวนี้แต่ก็ไม่สามารถหาทางออกให้ได้เธอเป็นแค่หมอก็ทําได้แค่ให้คําแนะนําเท่านั้นในเย็นวันนั้นแครรอก็พร้อมจะพาโอลิฟไปส่งให้กับสามีแต่ทว่าระหว่างทางก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเดินตัดหน้ารถของเธอบอกว่าหวาดกลัวรีบหนีไปพวกมันกําลังตามมาพวกมันอยู่กับเราพวกมันอยู่ที่นี่ผู้หญิงคนนั้นคุ้มคลั่งมากจนไปเดินตัดหน้ารถคันอื่น และโดนชนจนเสียชีวิตแครรอที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ลงไปช่วยเหลือและก็ได้เห็นว่าคนชนกลับไม่หนีได้แค่นิ่งอยู่บนโดจนตำรวจมาถึงเมื่อตำรวจมาแครรอก็อาสาเป็นพยานจะให้ปากคำที่ไหนเมื่อไหร่ก็บอกมาได้เลยแต่ตำรวจกลับตอบว่าเขาจดปบทะเบียนไว้แล้วคุณรีบไปทำธุระของคุณเธอนี่ไม่ใช่กระบวนการทั่วไปที่แครรอคุ้นเคยปกติแล้วถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นคนที่เป็นพยานตำรวจก็จะสอบสวนทันทีแต่ทางตำรวจกลับปล่อยเธอไปผู้คนในเมือง กับเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ช้าแต่แครอโรก็ทําอะไรไม่ได้เลยพาลูกไปส่งณนะบ้านของสามีเมื่อได้เจอกับอดีตสามีแครอโรก็ฝากให้เขาดูแลลูกและไปเดทกับเบนซึ่งเบนก็พาเธอมาเจอคนใหญ่คนโตมากมายในวงการเพราะเบนก็ถือว่าเป็นลูกคนรวยคนหนึ่งไฮโซมีระดับแต่ก็ไม่มีปัญหาสําหรับแคร์โรเพราะเธอถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในวงการไฮโซแต่วาทศิลในการพูดจาของเธอก็แพรวทำให้สามารถเข้าสังคมนี้ได้อย่างง่ายดายแถมเพื่อนๆของเบนก็ยังชอบใจเธอมากเละ เชียร์ให้ทั้งคู่ได้แต่งงานกันในส่วนของโอลี่ที่อยู่กับพ่อพ่อแทบจะไม่ดูแลเขาเลยโอลี่โชคยังดีที่มีเพื่อนบ้านอย่างเอ็ดดี้คอยมาเล่นเกมด้วยแต่ก่อนเข้านอนพ่อก็ได้ชงช็อกโกแลตร้อนที่เขากินตัดภาพมาที่แครรอเมื่อจบการเดททั้งคู่ก็ได้จุมพิษเพื่อจากลาแต่มันก็ลามปามเกิดจากบานปลายโชคยังดีที่เบนมีความสุภาพบุรุษพอที่ไม่ช่วยโอกาสในขณะที่ผู้หญิงกำลังเมาซึ่งได้ใจแครรอเป็นอย่างมากหลังจากที่เบนจากไปแครรอก็เข้าคว เพื่อทำอาหารเธออยากกินกาแฟาแก้แห้งซะหน่อยและก็มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านแครรอก็เดินไปดูถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะชายผู้นั้นอ้างว่ามาจากหน่วยงานสามโนประชากรมีสักสองสามคำถามเพื่อเก็บข้อมูลขออภัยที่มารบกวนอย่างวิการมันเป็นเดดไลน์ในการทำงานของเราจริงๆแครรอก็บอกว่ารอสักครู่ขอปิดเตาสักหน่อยเดี๋ยวฉันจะมาตอบคำถามแต่ทว่าระหว่างที่เธอปิดเตาชายผู้นั้นกับพยายามบุกรุกเข้ามาทำให้เธอหวาดกลัวเป็นอย่างมากเลยรี่ปิดกรอนประตูชายผู้นั้นจาก ไปด้วยใบหน้าที่น่ากลัวแครรอที่เป็นกังวลก็เลยแจ้งข่าวในี้ให้กับเบนซึ่งเบนก็ช่วยมาดูแลเฝ้าบ้านให้กับเธอตื่นเช้ามาเบนก็เตรียมอาหารเช้าให้เบนช่างเป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมซะเหลือกเกินและแครรอก็ไปทํางานตามปกติระหว่างทางก็ได้อ่านข้อความภาพจากลูกทําให้เธอรู้ได้ชัดว่าลูกยังสบายดีแต่ทว่าสิ่งที่แปลกประหลาดผู้คนในเมืองกลับจับจ้องเธอด้วยแววตาที่แปลกประหลาดทุกคนยืนตรงอย่างกระโรบอดรวมถึงเลขาที่ทํางานของเธอเหมือนกันแถมวันนี้คนไข้ก็ได้ยก เล็กนัดไปหมดด้วยความสงสัยเธอเลยโทรไปหาเวนดี้ว่าทําไมวันนี้เล่นนัดแต่คนที่รับสายกลับเป็นสามีและเวนดี้ก็ไม่ยอมคุยกับเธอด้วยเธอสงสัยมากมมยเกิดอะไรขึ้นเลยลองค้นหาใน Google ว่าสามีฉันเปลี่ยนไปภรรยาฉันเปลี่ยนไปทุกคนเริ่มเปลี่ยนไปหมดผลการค้นหามากมายในเว็บและสิ่งสุดท้ายที่เธอเอกใจนั่นก็คือลูกชายฉันเปลี่ยนไปเพราะเธอกังวลเหมือนกันว่าลูกของเธอจะมีปฏิกิริยาที่แปลเปลี่ยนจังหวะนั่นเองเลขขาของเธอก็ได้ชงชามาให้ทั้งที่ปกติเธอเดื่ม แต่ก่อนที่เธอจะดื่มมันลงไปเบนก็ได้โทรมาพอดีเพื่อไปทราบผลตัวอย่างเนื้อเยื่อที่ฝากให้ดกเตอร์แกริโนตรวจสอบซึ่งผลที่ได้มานั้นเนื้อเยื่อไม่ต่างอะไรกับเหงื่อที่ออกมาจากร่างกายคนแทนที่มันจะระเหยมันได้จับตัวกันเป็นก้อนซึ่งปฏิกิริยาที่พบในเนื้อเยื่อมีเม็ดเลือดขาวอยู่ด้วยและสิ่งที่ทําให้มันจเจริญเติบโตคือฮอร์โมนของร่างกายมนุษย์ที่จะหลั่งมาในเวลาหลับซึ่งจะเร่งปฏิกิริยาการเติบโตของเชื้อโรคที่ไม่ทราบชนิดซึ่งความร้อนระดับ7 องศาก็ไม่สามารถทำลายมันได้เลยซึ่งที่แ lap m ติม i m นักวิทยาศาสตร์หลายท่านรวมตัวกันเพื่อศึกษามันมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดเกือบจะสมบูรณ์แบบสามารถเติบโตได้ทุกสภาวะความร้อนความหนาวทุกอย่างไม่สามารถทำลายมันได้เลยและมันสามารถแบ่งตัวเป็นเซลล์เข้าสู่ร่างกายคนและ,จะเจริญมเติบโตเมื่อคนหลับรวมตัวเข้าสู่ดีเอ็นเอของมนุษย์และจัดระบบการแสดงออกทางพันธุกรรมใหม่นั่นก็คือ80%ของพิติกรรมมนุษย์จะมาจาก d n a ในร่างกายแต่หากมันสามารถแปรเปลี่ยนดี a ใน ร่าาางกายเได้มันก็สามารถควบคุมพฤติกรรมที่เราจะแสดงออกมาได้นั่นคือเหตุผลพฤติกรรมที่แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับคนในเมืองจังหวะนั้นเองรุดดีก็ได้โทรมาหาเบนเพราะว่ามีเรื่องจะปรึกษาเพื่อนของเราโยริสมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาที่แสนร้าการฉันอยากได้มอแบทคุณเพื่อมาช่วยดูเป็นเรื่องเร่งด่วนขอร้องละเบนและเบนและโลแกนก็ไปดูอาการของรุดดีว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อไปถึงที่นั่นก็เห็นว่ารุดดีอยู่ในสภาพไม่ต่างอะไรกับมามีเนื้อเยื่อของเขากาลังกัดกร่อนหมอทั้ง 3คนเริ่มวินิจฉัยว่าเซลล์ตัวนั้นที่พวกเขาวิเคราะห์กำลังแพร่กระจายอยู่ในร่างของรุดดี้แล้วมันจะเจริญเติบโต,ตอย่างรวดเร็วในสภาวะที่คนหลับลอแกนพยายามบันทึกภาพเพื่อเก็บข้อมูลแต่แสงแฟของเธอได้กระตุ้นให้รุดดี้ตื่นขึ้นมาและเกิดคุ้มคลั่งก่อนที่จะอรารวาสและแน่นิ่งไปอีกครั้งนี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจแต่ไม่ใช่สําหรับแครอโรเนื่องจากสิ่งที่เธอเป็นกังวลมากที่สุดนั่นก็คือลูกชายเลยรีบไปที่บ้านของสามีเพื่อถามถึงลูกชายว่าเป็นยังไงบ้างแต่ที่บ้านของสามีกลับมมีผู้คนยาก ทักเกอร์บอกว่านั่นเป็นเพื่อนร่วมงานของผมเองแครรอพยายามตามหาลูกแต่ทว่าผู้คนเหล่านั้นมาขัดขวางเธอโอบล้อมเธอเอาไว้ทุกทิศทางสุดท้ายทักเกอร์เป็นคนมาเผชิญหน้าและเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมแพ้ซะดินโดนไปก็ปลประโยชน์มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราเธอคนแค่หลับไปเมื่อตื่นขึ้นทุกอย่างก็จะเป็นปกติแครรอพยายามหลบหนีแต่ทักเกอร์ก็จับเธอเอาไว้และคายเซลเนื้อเยื่อออกมาจากปากพุ่งเข้าไปในลำคอของเธอทุกอย่างมันสายแกนแก้และแครรอ,อ,รอเธอไม่อาจหลีกหนีได้แต่ ถึงกันนั้นก่อนที่เธอจะกลายสภาพแครอต้องตามหาลูกให้ได้เธอได้แต่วิ่งหนีถึงแม้จะถูกไลร่ร็อฟโดยมนุษย์ที่มีพฤติกรรมประหลาดทุกคนแน่นิ่งเหมือนหุ่นยนต์แวตาไร้ซึ่งความรู้สึกเธอกวนกวายและพยายามตามหาลูกเลยวิ่งหนีเข้าไปในรถไฟใต้ดินจังหวะนั้นลูกชายก็ได้ส่งข้อความเข้ามาแม่ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนพ่อบอกให้ผมนอนผมกลัวมากมาหาผมด้วยและวิดีโอก,ก็ได้จบลงแครอเป็นกังวลมากจนเกือบจะหลั่งน้ำตาออกมาแต่แล้วก็มีชายผู้หนึ่งบอกว่าสงบสติ อารมณ์เอาไว้คุณหลอกพวกมันได้แต่ต้องนิ่งเขาไว้อย่าแสดงอาการเด็ดขาดนานคือคําแนะนําสําหรับการปรับตัวแครรอก็พยายามทําหน้านิ่งแต่แล้วก็มีบุคคลกลุ่มหนึ่งพุ่งเข้ามายิงสาวในรถโดยสารก็แสดงอาการออกมาทําให้คนกลุ่มนั้นรีบตูเข้ามาจากการพวกเธอเพื่อจับตัวกลุ่มเอาไว้พวกเขาย้ายไปอีกขบวนและกดปุ่มหยุดรถฉุกเฉินแต่ทว่ามนุษย์ประหลาดก็พยายามกระแทกกระจกเพื่อพุ่งเข้ามาเมื่อกระจกแตกหมันก็ได้ขายเนื้อเยื่อออกมาจากปากเพื่อพ่อนสาดใส่พวกเธอแครรอสามารถหลบหนีได้ โดยที่คนอื่นไม่สามารถเหลือรอดเธอเดินเข้าไปที่ชานชาลาและก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่รถไฟเธอหยิบปืนตำรวจขึ้นมาตำรวจผู้นั้นบอกให้เธอตั้งสติเพียงแค่ด้สบซววตาแค่เราก็รู้ว่าตำรวจผู้นี้เป็นพวกมันเธอเลยจำใจต้องเล่นกายใส่เขาก่อนที่จะขึ้นมาบนท้องถนนทำหน้านิ่งไม่แสดงอารมณ์อะไรเดินเหินเหมือนกับพวกมันดิ่งตรงไปที่โรงเรียนแต่ทว่าที่โรงเรียนนี้กลับตั้งจุดเพื่อแจกวัคซีนให้กับผู้คนทั่วไปเมื่อมีคนถามว่าเธอมาฉีดยาหรือไม่แคยเราก็ตอบว่าฉันฉีดแล้ว เมื่อคืนการแสดงของเธอสามารถตบตาพวกมันได้แล้วเมื่อรู้ว่าลูกไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเธอก็กลับบ้านอาบน้ําแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะไปหาเบนระหว่างทางก็เห็นผู้คนที่เริ่มเปลี่ยนแปลงบางคนที่รับไม่ได้กับการสูญเสียก็ฆ่าตัวตายดีกว่ายอมเป็นพวกมันสุดท้ายก็ได้มาเจอกับเบนทั้งคู่จ้องหน้ากันเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายยังไม่แปรสภาพเมื่อมั่นใจแล้วก็มาวิเคราะห์เนื้อเยื่อต่อว่าจะหาวิธีการรักษาผู้คนที่โดนเชื้อน,นี้ครอบงำได้ยังไง และพวกเขาก็ไม่มั่นใจว่าในตัวของพวกเขาตอนนี้มีเชื้ออยู่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเพื่อป้องกันการเติบโตของมันทุกคนต้องคงสติเอาไว้ห้ามหลับเด็ดขาดเพราะมันจะ,จะเริ่มเติบโตในเวลาที่เราหลับพวกเขาเลยวางแผนเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่แล้วจู่ๆสามีของรุดดี้ก็ได้กลับมาเขาเกลี้ยกล่อมให้รุดดี้เข้าสู่อ้อมกอดของเขาแล้วสามีของเขายังรู้อีกว่าในบ้านหลังนี้มีคนอื่นนอกจากภรรยาแต่ทว่า,วาย,ยังดีพวกเขาสามารถไหวตัวออกจากบ้านหลังนี้ได้ทันก่อนที่จะโดนพวกมันจับตัว และระหว่างนั้นแครอลก็นึกถึงคนไข้ของเธอเวนดี้ที่ถูกสามีบังคับให้กินชาอยู่ตลอดแล้วทาไมเธอไม่กลายสภาพทั้งๆท,ที่อยู่กับสามีมาเป็นปีหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเธอมีภูมิคุ้มกันเพื่อสอหาเบาะแสที่มากขึ้นแครอลและเบนเลยแยกตัวไปที่ทํางานของเธอเพื่อไปดูประวัติของเวนดี้ส่วนคนที่เหลือจะไปที่แลบทดลองเพื่อค้นหายารักษาเมื่อไปถึงที่ทํางานแครอลก็เปิดแฟ้มประวัติของเวนดี้หรือว่าเพราะตัวยาที่เธอแจกให้อาจจะสร้างภูมิคุ้มกัน ภายในตัวของเวนดี้ก็เป็นได้แต่เบนเจอข้อมูลที่เด็ดกว่านั้นนั่นก็คือเวนดี้เคยเป็นไข้สมองอักเสบเมื่อตอนเด็กๆและคนที่เป็นไข้สมองอักเสบร่างกายจะสร้างแอนติบอดีที่เรียกว่า ADEM ซึ่ง ADEM นี้จะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่มาจากต่างดาวได้แสดงว่าเธอมีภูมิข้อมูลนี้เป็นประโยชน์มากสําหรับการรักษาเบนเลยรีบแจ้งข่าวนี้ให้กับแกริโนที่กําลังสร้างตัวใหญ่อยู่ที่แลบซึ่งแกริโนก็ช่วยยืนยันว่าทฤษฎีว่าคนที่มี ADEM อยู่ในร่างกายสา สามารถป้องกันเชื้อโรคนั้นได้แต่จะหาคนที่มี a d e m ได้ที่ไหนล่ะพวกเขาเลยต้องตัดหาตัวเวนดี้และคนที่มี a d e m อยู่ในร่างกายเพื่อน,นา a d e m มาวิเคราะห์เพื่อทำเปญญยารักษาระหว่างที่เบนคุยโทรศัพท์ลูกชายของแครรอก็ได้ส่งข้อความมาว่าพ่อยึดโทรศัพท์ไปตอนนี้อยู่ที่บ้านของโจแอนแม่มารับได้ไหมแครรอได้บอกเบนว่าตอนนี้ลูกชายของเขาอยู่ที่บ้านแม่ของทากเกอร์พวกเราจะไปที่นั่นได้ยังไงตอนนี้เมืองนี้ถูกปิดล้อมไว้โดยรอบการจะออกไปไม่ใช่เองง่าย เบนเลยสัญญาว่าจะฝ่าฟันและพาคุณออกไปให้ได้เบนใช้รถตำรวจในการฝ่าด่านและยอมเสียสละตัวเองเป็นตัวล่อเพื่อให้แครรอออกไปแครรอเลยต้องแสดงตัวเป็นพวกมันทำตัวแข็งทื่อเหมือนดักหุ่นยนต์ขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางแต่ทว่าทั้งขบวนเต็มไปด้วยพวกมันถ้ามันจับได้ว่าเธอยังไม่ได้กลายสภาพจะต้องโดนจับตัวไปฉีดเชื้อนั่นเป็นแน่แท้และระหว่างการเดินทางบนรถไฟการเหนี่ยลามันทั้งวันเธออดหลับอดนอนทาให้เธอเพลียแล้วก็เพลอหลับไปชั่วครู่หนึ่ง เมื่อเธอตื่นขึ้นมาเยื่อข,า,ขาวๆก็เกิดขึ้นตามตัวเธอไปหมดเธอเลยไปที่ห้องน้ําเพื่อล้างมันออกล้างหน้าล้างตาเพื่อฟื้นคืนสติกังวลมากว่าจะเพอลอหลับไปอีกครั้งเมื่อเปิดประตูห้องน้ําก็เจอกับจีนเพื่อนลูกชายของเธอเธอถามไทยว่าพ่อแม่เธอเป็นยังไงบ้างจีนที่กลายสภาพไปแล้วก็ตอบว่าพวกเขาไม่รอดและผมจะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอ,อบครัวคุณแล้วก็เลิกแสดงได้แล้วไปนอนซะแค่รอถูกจับได้เธอเลยพยายามเกลี้ยกล่อมว่าเธอขอนอนในห้องน้ําดีกว่าอ้างว่าไม่ชอบที่ เวลาเธอหลับแล้วมีสายตาแบบนั้นจับจ้องมองมาซึ่งจีนก็ยอมให้เธออยู่ในนั้นจนถึงปลายทางเมื่อถึงสถานีแครรอก็เดินออกมาและแสดงต่อไปทุกคนเข้าใจว่าเธอกลายสภาพแล้วและก็ไปเจอกับทักเกอร์ผู้เป็นสามีไปที่บ้านของแม่สามีเพื่อรวมโต๊ะอาหารเธอแสดงอย่างแนบเนียนแต่ถึงกันนั้นจูๆ่ๆโทรศัพท์เธอก็ดังขึ้นมาเบนได้โทรแต่เธอก็แกล้งแนบเนียนํทาท่าทีว่าคนที่โทรมาเป็นเลขาและพยายามสื่อสารกับเบนให้เบนเข้าใจว่าตอนนี้เธอ อยู่ไหนและระหว่างที่กินข้าวอยู่แครรอก็ขอดตัวไปห้องน้ําแต่แท้จริงแล้วเธอไปหาลูกชายสองแม่ลูกได้จับจ้องมองสายตาเพราะไม่มั่นใจว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าเป็นพวกมันหรือเปล่าแต่แม่ลูกยังไงก็ตัดกันไม่ขาดแครรอเพิอรองไห้ออกมาไม่ได้เห็นใบหน้าลูกออลี่ก็มั่นใจได้ทันทีว่าแม่ยังไม่กลายเป็นพวกมันและได้สวมกอดพร้อมน้ําตาคิดถึงกันมากพ่อพยายามให้หนูนอนแต่หนูก็นั้นไม่หลับความทราบซึ่งนี้อยู่ได้ไม่นานสุดท้ายจีนก็ได้มาเห็นว่าทางคููนั้นร้องไห้ แคร์รอเลยต้องจัดการกับจีนฟาดเด็กตัวน้อยจนหมดสติและก็รีบ่าลูกหนีพวกเขาถูกไล่ล่าแคร์รอใช้แหวพริบและไปหลบในกอดางร้างแต่สุดท้ายสามีของเธอก็บุกเข้ามาได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอสมยอมสักทีเธอเราจะสร้างโลกใบใหม่โลกที่ไม่มีการเข่นฆ่าในหน้าหนังสือพิมพ์ไม่มีข่าวอัญญากรรมไม่มีสงครามทุกคนเท่าเทียมแต่เกลี้ยกล่อมไปยังไงแคร์รอก็ไม่ยอมสุดท้ายเธอก็ยังเผชิญหน้ากับสามีแต่ก็สู้พลังกําลังผู้ชายไม่ได้เธอกําลังจะเพีย รออลลี่ก็บุกมาทำร้ายพ่อพ่อก็ด่าทอว่าลูกไม่สมควรทำร้ายพ่อแบบนี้ลูกผิดเองที่ตื่นมาแล้วไม่ไกลายสภาพพ่อจำยอมตั้งจากการลูกจังหวะนั้นแครรอได้หยิบคอนเพื่อทุบสามีเพียงทีเดียวก็สามารถปิดลมหายใจได้แม่ลูกเลยต้องหนีกันต่อไปและสิ่งที่พวกเขาค้นหานั่นก็คือร้านยาจะหายาตัวไหนก็ได้แครรอตอนนี้เพลียเต็มทีเธอไม่รู้ว่าจะหลับในไปตอนไหนเมื่อเจอตัวยาที่เธอกำลังค้นหาก็บอกวิธีใช้กับลูกว่ายามใดที่ม่ แม่หลับลูกช่วยฉีดยานี้ไปที่หัวใจของแม่มันจะอันตรายไปสักหน่อยแต่จะทําให้แม่ตื่นและไม่กลายเป็นพวกมันและไม่นานเบนก็ได้ติดต่อมาแครรอได้บอกพี่กัดเธอให้กับเบนและคิดว่าตอนนี้ลูกชายของเขาอาจจะมีภูมิคุ้นกันเพราะว่าลูกชายไปอยู่ที่บ้านสามีเกือบ2วันแต่ก็ยังไม่กลายสภาพดังนั้นเบนจะมารับเธอพร้อมลูกขอให้รอที่นั่นไปก่อนระหว่างที่รอโอลอี่ก็ไปเจอกับบานประตูหนึง่งแครรอก็อาสาเข้าไปในนั้นมีผู้คนที่กำลังหลับทว่าถ้าพวกา <NYU. S 2> เขาตื่นขึ้นมาจะต้องกลายสภาพเป็นพวกมันแน่เพราะตอนนี้ร่างกายกําลังแปลเปลี่ยนแถมยังมีตํารวจอยู่ด้วยแครอเลยหยิบปืนจากเอวตํารวจก่อนที่จะล็อกประตูนั่นเพราะว่าไม่อยากให้พวกมันออกมาเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงหลายครั้งที่แครอเกือบหลับเธอพยายามคุมสติกินยาเพื่อกระตุ้นประสาทแต่สุดท้ายเธอก็หลับไปออลี่ก็เช่นกันเสียงดังตึกตักมาจากบานประตูนั่นทําให้ออลี่ตื่นเลยได้เห็นสภาพแม่กำลังนอนออลี่ไม่รอช้ารีบหยิบเข็มฉีดยาเพื่อฉีดไปที่หัวใจแม่กระตุ้น ไม่เธอตื่นก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปเมื่อเธอตื่นขึ้นมาร่างกายของเธอเต็มไปด้วยเนื้อเยื่อเธอรีบล้างมันออกและแล้วเบนก็มาถึงทันทีแต่นานไม่ใช่ข่าวดีเมื่อแคร์รอจับจ้องมองไปที่เขาก็รับรู้ว่าเบนเปลี่ยนไปแล้วเบนแค่อยากให้เธอลาบเลิกต่อสู้เราจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้และเบนก็เปิดบานประตูน่านเรียกพวกออกมาเพื่อล่ายล้อมเธอแคร์รอใช้ปืนในมือยิงใส่พวกมันทั้งหมดแต่ก็ไม่กล้าจะลงมือกับเบนเธอเลยลิงไปที่ขาเพื่อลั่นไกก่อน ที่จะหนีออกไปพร้อมลูกชายเธอได้ทําการขโมยรถเพื่อเอาห่างจากโซนนี้ระหว่างนั้นกาลิโนก็ได้โทรมาถามว่าเธออยู่ไหนแต่ก็ไม่ทันได้ตอบเนื่องจากพวกมันขับรถมาขัดขวางเธอจนเธอพุ่งเข้าชนเล็บหมดสติพวกมันไล่รอมาที่รถของเธอออลี่พยายามปลุกแม่ก่อนที่พวกมันจะพันกระจกเข้ามาได้เธอตื่นขึ้นมาก็รีบขับฝ่าพวกมันและแจ้งพิกัดให้กับกาลิโนตอนนี้กาลิโนอยู่บนหอแล้วบอกให้เธอรีบไปที่ตึกที่มีดาดฟ้าพวกเราจะลงไปช่วยเหลือซึ่งการขับ รถฝ่าฟันพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายรถของเธอถูกระเบิดขวดจนเผาไหมเธอสามารถเข้าไปในตึกและใส่ตีนหมาวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้ากาลิโนสามารถช่วยเหลือพวกเธอได้อย่างปลอดภัยและด้วยความสามารถทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถผลิตยาเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ถูกครอบงำแต่ความทรงจําที่โดนครอบงำจะถูกทําลายไปด้วยโลกกลับมาเป็นปกติแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รับการรักษาแคลรลเบนโอลี่และจีนกลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันที่สุขสันต์แต่โลก ก็ยังคงปัดบัวต่อไปด้วยฝีมือของมนุษย์และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDB อยู่ที่5.9เต็ม10คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กําลังใจพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย